ผมนั่งอยู่บนรถน่ะอีกยี่สิบนาทีอะผมจะถึงเต็นท์รถแล้วอะ
อืม
แต่ในบัญชีผมมีค่ารถค่าซื้อรถอยู่สี่แสนห้าแล้วตอนนั้นอยู่ในหัวผมอะมันคิดเลยพี่ผีพนันเข้าสิงละคือว่า
อืม
ถ้าผมไม่เล่นถ้าผมไม่เอามาลงทุนก่อนแล้วถ้าผมไปจ่ายรถคราวนี้ผมไม่มีทุนแล้วนะ
อืม
อืมตอนนั้นผมคิดอย่างเงี้ยผมก็แล้วมองเวลาผมคิดอยู่ประมาณสิบนาทีอะพี่จน จีพี เอสอะของคนขับที่โทรศัพท์หน้าจอรถอะเขาเหลืออีกประมาณสิบนาทีจะถึง
อือฮึ อะฮะ
อืมใช่จำได้เลยนั้นเส้นเอ่อสะพานบรมกำลังจะลงวิ่งเส้นกาญจนาภิเษกเหลืออีกสิบนาทีถึงผมก็ตัดสินใจพี่โอนหมดเลยนะสี่แสนห้า
อืม ค่ารถอะนะ
ใช่พี่เพื่อที่ผมโอนไปหมดเพื่อมันจะได้แบบว่าถ้าเสียมันยังทบได้มันยังแก้ตัวได้จังหวะนั้นเพื่อให้ได้
อือฮึ
แสนห้ากลับมา